ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sharky Happy Slot นะครับน้องๆ โอเคแหละวันนี้สาวถ้ำนะมานะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้สาวถ้ำมาแรงนะครับผมสาวถ้ำมาแรงนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเปอร์เซ็นต์การแตก bonus time หรือว่าจะเป็นแบบว่าเกมติดอันดับ top five เนาะเรียกได้ว่าขึ้นอันดับขึ้นแท่นขึ้นแท่น ขึ้นแท่นทุกชาร์ตเลยนะครับผมสำหรับสาวถ้ำนะฮะ มาดูดีกว่าวันนี้ทุน สี่พันสามร้อย กว่าบาทเนาะทุนนี้นะฮะทุนนี้เล่นได้จากแมวมาก่อนเนาะเติมแมวไปอยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยเท่านั้นเองเนาะปั่นไปปั่นมาอ่ะ สี่พัน โอเค ห้าพัน เลิกเล่นนะฮะเลิกเล่นนะแต่ยังไม่เอาออกนะฮะยังไม่เอาออกนะฮะมาต่อเล่นกันที่สาวถ้ำกันต่อดีกว่าเนาะ สาวถ้ำวันนี้เราจะเริ่มกันที่ bet ใหญ่หน่อยแล้วกัน อ่า bet สิบไปเลยดีกว่านะ bet สิบไปเลยดีกว่า เอาไปเลยสามสิบหมุนครับพี่น้องนะฮะไม่ต้องเสียเวลานะฮะ จะเล่นทั้งทีก็ต้องเล่นแบบว่าเออให้มันแบบใหญ่โตนิดนึงนะฮะ จะมาเล่น bet บาทสองบาทมันเสียเวลาอย่างที่บอกไปนะฮะ มันเสียเวลาไม่ว่าเสียโอกาสนี่ไม่ได้เลยจริงๆนะใช่ไหม น้องคิดสภาพอ่ะน้องคิดดูแล้วกันเนาะเล่น bet บาทกับเล่น bet ร้อยโอกาสแตกเท่ากันใช่ไหมแต่ตัวคูณน้องต่างกันนะน้องๆนะฮะ bet หนึ่งบาทแตกร้อยเท่าเท่ากับหนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อยแตกร้อยเท่าเท่ากับหนึ่งแสนเป็นไงโอ้โหตัวเลขมันช่างต่างกันลี้ลับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครมีทุนแนะนำใส่สูงใครมีทุนใส่สูงนะฮะใครทุนน้อยใคร safe safe ใส่ต่ำเข้าไปก่อนเนาะใส่ต่ำได้เลยนะฮะ มาสาวถ้ำวันนี้มาสวยๆหรือเปล่า จะสวยอย่างที่เขาว่าจะดีอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะสาวถ้ำนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ bet สิบ bet สิบผ่านไปแล้วสิบห้าหมุนเนาะ แม่ เงินรางวัลยังไม่ออกไม่แตกอะไรเลยเนี่ย ไม่ออกไม่แตกไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมใช่นะครับน้องๆนะฮะ ยิ่งพูดอีกก็ถูกอีกนะครับผม ตึงตึง ชอบเสียงนี้มากเลยไอ้ตึงตึงเนี่ย ไอ้ตึงตึงนี่มานี่คือบอกว่าดีมากๆเลยนะฮะขอตึงตึงนะฮะ ตึงตึง เขาเรียกว่าเสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์ครับผมโอ้โห ยังไงครับวัยรุ่นยังไงครับวัยรุ่น bet สิบไปเด้ bet สิบออกหกบาทโอ้โหเหลือจะเชื่อ แม่อยากจะเชื่อเลยว่า จัดต่อไม่รอแล้วนะจัดต่อไม่รอแล้วนะเดี๋ยวรอบหน้านะฮะใส่หนักเลยดีกว่ามั้ง สงสัยใส่สิบดูท่าจากดูจากทรงแล้ว วันนี้เกมคงไม่ชอบ bet สิบนะสาวท่านอาจจะไม่ชอบ bet สิบนะฮะเดี๋ยวพี่หลามใส่ให้อ่าใส่ให้เลย วันนี้ใส่สุดใส่สุดมา หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม ใส่สุดครับพี่น้อง เฮ้ยซื้อฟรีได้ด้วยนะซื้อฟรีได้ด้วยนะถ้าจะให้ซื้อฟรีเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้นะฮะแต่ขอธรรมดาก่อน ใส่สุดไปครับพี่น้องนะฮะ bet ห้าสิบนะฮะ สามสิบหมุน auto เนาะใส่ไปเลยดีกว่านะ แตกไม่แตกไม่รู้แหละก็ถือว่า ทำบุญทำทานไปแล้วกัน เขาเรียกว่าเล่นของแบบนี้เล่นเพื่อความบันเทิงน้องๆเพื่อความบันเทิงนะฮะอย่าไปซีอย่าไปเรียกกับมันมาก ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็เท่าทุนได้ก็ถือว่าเป็นกำไรคิดได้อย่างนี้ดีกว่านะฮะ คิดอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะ ตึงตึงมาสวยๆเต็มหน้ากระดานมันต้องแบบนี้ ตึงตึงสวยๆเป็นไงเป็นไงอ่ะของจริง เจอของจริงไปดิ ของจริงไปนะครับน้องๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนะ ของจริงไปดิโหก็บอกแล้วว่าสาวถ้ำนั้นมาดีมาแรง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผม น้องๆที่ดูอยู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะสตรีมีครรภ์อย่าลองของนะครับผมนะเดี๋ยวของจะเข้าตัวได้นะฮะน้องๆไม่ จัดต่อกับเบ็ดห้าสิบบาทเลยดีกว่ามาจัดต่อกับเบ็ดห้าสิบนะ โอ้โหเหงา เหงาโอ้โห เออมา สิบห้าบาทหกสิบเจ็ดบาท เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาหมดเอาหมดเอาหมดมาให้หมดมาให้หมดมา เงินรางวัลห้าบาทโอ้โหเงินรางวัลห้าบาทเจ็ดเค ขอบใจจริงๆ ขอบใจจริงๆเงินรางวัลห้าบาท มันจะไปพอยาไส้อะไรล่ะครับน้องๆ ตึงตึงอ้าวไม่ต่อนึกว่าจะมีต่อ นึกว่าจะมีต่อนะฮะ กึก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 โอ้หมุนกันกึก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 หมุนกันไปเถอะ อ่ะในระหว่างรอที่เกมมันแตกนะฮะก็ ฝากกิจกรรมไว้ด้วยละกันน้องๆที่อยากจะร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งทุนฟรี True Wallet หรือว่าซองอั่งเปานะครับผมนะใครอยากจะร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้ามาในกลุ่ม Telegram มาได้เลยนะฮะ ใต้คลิปด้านล่างตรงนี้เนาะทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ากดตรงไหนนะฮะเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยนะฮะมีกิจกรรมมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันตลอดสัปดาห์และ สามสิบเอ็ด วันตลอดเดือนนะครับผม จัดให้ไม่มีเว้นวันหยุด เอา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  แล้วก็แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะซื้อฟรีเกมกันแล้ว พร้อมกันหรือยังโอเคจัดไปวัยรุ่นนะฮะฟรีเกม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ ซื้อให้มันรู้ต้องบอกเลยว่าเล่นให้เด็กมันดูซื้อให้มันรู้นะฮะไม่ซื้อก็สงสัยอย่างนั้นแหละโอ้โห สิบสองหมุนด้วยนะ scatter ห้าตัวแน่นอนนะฮะอย่างนี้ scatter ห้าตัวแน่นอนนะฮะ ต้องบอกเลยว่าสิบสองหมุนไม่ได้กันง่ายๆนะไม่ใช่ว่าจะได้มากันง่ายๆนะ นานๆออกทีนะฮะ ลุ้นแรกลุ้นว่าได้กี่หมุนลุ้นที่สองมันลุ้นว่าได้เงินได้รางวัลเท่าไหร่ดีกว่ามา เดี๋ยวมาดูเงินรางวัลเงินรางวัลว่าจะได้เท่าไหร่ จะออกเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ สามพัน ไม่ใช่ดิมันเงินทุนบาท อ่า สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมา เงินรางวัลก้อนโตโอ้โห สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตกจบข่าววัยรุ่นโรงเรียนจีนนะฮะโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอตามอีกนิดนึงขอตามอีกนิดนึงตอนนี้แหละเราได้ทุนคืนแล้วได้ทุนคืนแล้วเอ้ย ยังอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ทุนคืนมาเออนี่แหละครับผมนะฮะทุนคืนแล้วนะฮะ ที่เหลือก็คงต้องหาแต่กำไรแล้วแหละ หากำไรจะหายังไงบอกเลยว่าฟรีเกมแตกอยู่แล้ววันนี้เนาะจะแตกเท่าไหร่นะอีกเรื่องหนึ่ง กับเงินรางวัลรวมนะครับ เงินรางวัลรวม สามพันหกร้อยสามสิบห้า บาทเนาะเราซื้อไปเท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อย เอ้ยโอเคโอเค ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ไม่ขาดทุนนะฮะไม่ขาดทุนนะฮะใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้เลยถือว่าโอเคอยู่นะเออถือว่าโอเคนะ งั้นเราลองมาปั่นธรรมดาอันอันอีกสักนิดสักหน่อยเอาไหมล่ะสักสี่ห้าตา สี่ห้าตานะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อฟรีเกมกันดีกว่าเนาะซื้อฟรีเกมมาดีกว่า เก้าสิบบาทอีกเนาะ แตกหน่อยซิแตกหน่อยฮะ โอเคไม่แตกไม่แตกยัดฟรีเกมไปเลยครับน้องๆยัดฟรีเกมไปเลยครับผม บอกเลยว่าวันนี้ใส่สุดเอาให้สุดโต่งนะสุดโต่งนะ สุดโต่งนะฮะ ไม่ใส่สุดไม่ไม่สุดโต่งไม่ใช่เราเนาะ ตึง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 หมุนฟรีไป มาไม้แรก หนึ่งพันหกสิบ บาท มาแบบสวยๆเลยอ่ะ มาแบบเงียบๆนะฮะเงียบๆแล้วก็พุ่งปี๊ดมาเลย สาวถ้ำมา วายหล่นวายหล่นนะโอ้ยวายหล่นสามตัวสวยๆมา ต่อด้วยกับเงินรางวัลก้อนโตแบบนี้ แบบนี้ก็อยู่ยาวดีครับพี่น้องนะฮะ สามพันหกร้อย บาทนะฮะซื้อมาเท่าไหร่ โอ้ซื้อมา สองพันห้าร้อย เองนะ ซื้อ สองพันห้าร้อย เองนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากำไรกันเหนาะๆเน้นๆเลยทีเดียวนะ กำไรเน้นๆนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าเล่นตามสูตรเล่นตามเทคนิคเล่นตามช่วงเวลาแบบนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ และสำหรับน้องๆที่อยากจะมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้นะฮะมีโมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหชื่นใจตื้นตันหัวใจที่เงินรางวัลแตกแบบนี้นะครับผมนะมา คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผมนะทางเข้าเล่นนะฮะไปได้เลยนะฮะมาร่วมมาลองประชันฝีมือกันได้เลยดูซิว่าใครจะได้มากกว่าน้อยกว่ากันเนาะ แล้วก็เอาไปกวดกันในกลุ่มกันได้เลยนะฮะใครได้มากกว่าน้อยกว่าเนาะ มาโอเคแล้วครับผมนะโอเคนะฮะ ก็ซื้อฟรีเกมไปสองรอบแล้วปรากฏว่าซื้อฟรีเกมทั้งสองรอบก็ได้กำไรอยู่นะครับผมนะปั่นธรรมดาไม่ได้กำไรแต่ฟรีเกมได้กำไรซะงั้นเลยแหละเออ โอเคก่อนจากไปก็อย่าลืมฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมนะ ก่อนจากไป อุ้ย ยังไงครับพี่น้อง ก่อนจากไปนะฮะเหมือนจะทิ้งท้ายทิ้งทวนหรือเปล่า ทิ้งโอ้โหลุ้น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 ทิ้งท้ายทิ้งทวน ฮะ โอ้โห มาทิ้งท้ายทิ้งทวนนึกว่าจะได้นะครับผมนะอ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับผม ก่อนจากไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับน้องๆนะฮะขอให้โชคดีกับการสนุกเล่นเกมกันทุกวันนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ